สวัสดีครับชาวน้องเลยครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมนะครับนะ โอเคครับ คลิปนี้ ผมจะบอกว่าอีก2คลิป สุดท้ายนะครับ ก็อุ๊ยใครมาใช้รถบักรถเข็นผมเนี่ย แล้วก็อีก2คลิปนะครับ สุดท้ายนะครับนะก็อุ๊ยปิดเสียงก่อน อีก2คลิปสุดท้ายนะครับผม เอาไงเดี๋ยวก่อนนะคลิปนี้แล้วก็อีกคลิปนึงครับ สุดท้าย ผมจะ ทำไงดีจะเปิดเทอมแล้วนะครับ ก็ใครที่เปิดเทอมแล้วนะครับนะคอมเมนต์หน่อยนะครับนะผมมันได้นะครับนะกันนะครับ นะคลิปนี้ผมจะมา สอนวิธีการทำบั๊กไม่ใช่ มันไม่ใช่บั๊กครับ ก็ สอนวิธีการปลดแบนเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อน แบบว่าแบนเราอะนะครับนะ นี่นะครับ ผม จะให้เพื่อนแบนเรานะครับ วิธีนี้อาจจะเป็นตอนนี้นะครับใครเต้นอะไรเนี่ย <laughs> นะครับ ก็อาจจะเป็นตอนนี้นะครับ หรือว่าอาจจะมีวิธีใหม่ผมก็นะครับ ผมรู้คือวิธีนี้ครับ คือถ้าเพื่อนกดแบนเราเนี่ย เราก็จะกด add เพื่อนนะครับมาเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ นะครับ นี่ผมจะไประเบิดตู้เซฟก่อนนะครับนี่ นะครับ เขาล็อกบ้านไหมไม่ล็อกนะครับเฮ้ยผมไม่รู้ว่าบ้านนี้ตู้เซฟอยู่ไหนอะ เดี๋ยวก่อนเอาบ้านต่อไป นี่มันบ้านอะไรอะ บ้านฟาร์มไหมไม่ใช่ บ้านไหนดีบ้านไหนดีบ้านไหนดีผมหาบ้านก่อนนะครับนะบ้านเนี้ยบ้านมาใหม่นะครับปล้นยากมาก เดี๋ยวผมหาบ้านไม่เจอเลยเดี๋ยว มันมีแค่นี้จริงเหรอ วาร์ปเลย นะครับนะ คลิปเรานี้นะครับก็ ผมก็น่าจะบอกไว้แล้วนะครับนะ จะเปิดเทอมแล้ว เตรียมตัวกับของหนักที่จะเปิดเทอม Oh my gosh ผมเซิร์ฟนี้ไม่มีนะครับเราก็จะเปลี่ยนเซิร์ฟ
Oh my god
นะครับ โอ้โหเสียงเมาส์ผมก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีเสียงนี้นะครับนะ ครับ มาอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมก็ลืมออกไปนะครับเขาอัปเดตมีบ้านฟรีใหม่แล้วก็มีการฮาโลวีนนะ Happy Halloween นะครับใกล้จะถึงนี้เองนะครับนะสำหรับ Brookhaven นั่นเองนะครับ เฮ้ยมีคนจะสร้างบ้านเหรอนี่มันเซิร์ฟเดิมไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ ใครก็ได้แบนเรา เพื่อนเราขอ ใครก็ได้ช่วยสร้างบ้านหน่อยเร็ว เอาระเบิดมาเลยเนี่ยนี่ผมอยู่เซิร์ฟเดิมไหมเนี่ยครับเฮ้ยผมรู้สึกว่าผมอยู่เซิร์ฟเดิม จริงปะจริงเซิร์ฟเดิมโอ้ย เพื่อน แบนเราหน่อย อุ้ย what ผมมาอยู่ใต้ดินครับท่านผู้ชมครับปกติมันจะวาร์ปขึ้นไม่ใช่เหรอ ผมไม่รู้นะครับว่าคำนี้จะโดนแบนไหม Ban me อันนั้นไง คนนี้เขาแบนผมแล้ว นะครับ นะ ไม่ต้องพิมพ์ก็เขาก็ให้นะ ผมก็จะมา add กันนะครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นด้าน ขวาล่างของจอนะครับ แล้วก็กดอย่างนี้ไปเลยนะครับ ใครที่เพื่อนเต็มก็นี่มีคน add ผมแล้ว เราก็แค่จำส่วน ของเขานะครับ เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ โอเคโอเคคนนี้คนนี้คนนี้เพราะผมมีเพื่อนแค่นี้ ผมก็จำได้นะครับนะ คนที่ออนไลน์มันก็จะไปอยู่หน้าสุดเลยนะครับ มา เห็นไหมครับ ผมก็จะมาอยู่เซิร์ฟเดิม นะครับ หรือว่าถ้าโชค ถ้าเราออกเซิร์ฟแล้วก็เข้ามาใหม่ มีโอกาสนะครับ แต่น้อยมาก คือวิธีนี้กับ อีกวิธีหนึ่งที่ผมแบบหลุดแล้วผมแบบออกเข้าใหม่อะครับ นั่นแหละครับคือวิธีเห็นไหมครับ แดงๆหายไปแล้ว เห็นไหมครับ ผมก็เดินเข้าบ้านเขาได้แล้วนี่ เพื่อน คือถ้าผู้ชมนะครับ จะ unfriend เขาเห็นไหมครับเขาก็จะแบนเราอีกรอบ เราก็จะเข้าไปอีกรอบ มันจะเป็นสีแดงๆเข้าบ้านไม่ได้นะครับ นี่ เราก็จะเข้าไปอีกรอบ แต่ในกรณีที่เขา unfriend เรานะครับ เราก็เข้าไม่ได้นะครับ นะครับ หรือว่าเรา unfriend เขา เขาก็จะไม่อยู่ใน list tier list ของ เอ้ย list ของ friend ของเรานะครับนะ โอ้ นะครับนะก็คร่าวๆนะครับ เอ้ย ผมเดินได้ไง เดี๋ยวผมอยู่ในหน้าเมนูนะ นะครับ มา โกโจเกมมิ่ง มา โอเค ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เข้า <laughs> เห็นไหมครับ เขาอยู่นี่นะครับ เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านเอ้ย เพื่อนล็อกบ้าน เพื่อนงง เพื่อนงงไง นี่เห็นไหมครับ นะก็เดี๋ยวจะโชว์ให้แค่นี้แล้วกันนะครับ นะ แต่เดี๋ยวผมบอกแล้วนะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร เกมที่ผมชอบนะครับ ก็ใครชอบด้วยก็คอมเมนต์คลิปหน้านะครับ นะ ผมทำคลิปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าก็สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย กับภารกิจนี้ ไม่ต้องบอกนะครับ ว่าผมจะช่วยทำผมจะ ทำไหม หรือว่าผมจะแบบ ทำคลิปไหม ไม่ต้องถามก็รู้ครับว่าผมเนี่ย ยุ่งแค่ไหน ผมก็ตอบว่าไม่ครับผม แต่จริงๆนะผมไม่ทำ ปีที่แล้วอีสเตอร์ผมได้รถคันใหญ่ผมทำ อีกปีนึงไม่เยอะครับ ผมก็ทำ แต่ปีนี้ไม่ไหวจริงครับ โอ้โห ผมไม่ไหวจริงครับ ปีเนี้ย นะครับนะ ถ้าหมดอีเวนต์ไปก็ หมดนะครับ 35 นี่นะครับ ส่วนไม่แฟร์ มันไม่แฟร์เลยนะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรบางอย่างก่อนไปนะครับ นี่นะครับคือรถใหม่ใช่ไหมครับ แต่นี่คือ VIP ครับ 999 Robux คนที่เติมไป มันคืออะไร รถอีสเตอร์ นี่นี่ผมซูมให้ นี่ครับ นี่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 รถอีสเตอร์ครับ เขาได้ฟรีเลยอ่ะ ไม่แฟร์ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ ผมไปแล้วนะครับนะ บ๊ายบาย ครับไปเล่นสไลเดอร์ต่อแล้วนะครับนะ ไม่มีอะไรเล่น ไม่มีอะไรเล่น คนไทยก็ไม่มีโอ้ย แล้วก็ถ้าใครยังไม่ออกไปนะครับ ผมก็แค่ หลอกให้ท่านผู้ชมไปนั่นแหละนะครับ มีอัตรากราฟิกสูงสุดนะครับ นี่ตั้งได้ นะครับ อันนี้แล้วก็มีแปลแชทนะครับ เป็นแปลอังกฤษเราสามารถแปลเป็นไทยได้ อันนี้คือถ้าใครอยู่ต่อก็น่าจะรู้นะครับ ส่วนใครไปแล้วก็นี่ครับ คนที่พิมพ์มาตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นภาษาไทยนะ ถ้าแปลแชทอัตโนมัติ เฮ้ย อันนี้เป็นภาษากับประสบการณ์ ไม่ใช่แชทนะครับ คือมันจะมีบางเกมแบบที่มีแต่เกมนี้ยังไม่มีครับ อันนี้ภาษากับประสบการณ์ คือวิธีการเจอคนไทยมากที่สุดก็คือกดไปที่ไทย นะครับนะ ทุกอย่างก็จะเป็นสีไทยแหละ เอ้ย ภาษาไทยแหละ บางก็แปลมั่ว บางก็เป็นอังกฤษนะครับ ก็ ไปแล้วครับ